สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าเดี๋ยวมา ตำส้มตำตำกุ้งกันค่ะตำส้มตำใส่กุ้ง ตำปู กุ้งค่ะนี่มะละกอเส้นมะละกอใส่เส้นบักแครอทน้ำ บักนาวบักเขือเทศบักพริก นี่ใส่กระเทียมบ่มักกับบ่ใส่ค่ะปลาร้า อันนี้จะเป็น น้ำปู นี่น้ำปูจากพี่จิมโยโกฮาม่าแล้วก็อันนี้เป็นปูดอง ปูดองเขาแช่แข็งมาขายพี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลแม่ขวัญค่ะน้ำตาล มักหวานขาดน้ำตาลไปได้น้อยหนึ่ง เริ่มจากตำพริกกับกระเทียมจ้า โขลกเลย น้ำปลาร้าขวดก็เขย่าก่อนนะจ๊ะ ก็จะใส่นี่ค่ะ น้ำปูเล็กน้อยสีงามๆ ปูเล็กน้อย เพิ่มรสชาติ นี่ ปลาร้าแม่เหรียญ โซ่ กระปูดองค่ะ ปูดองแม่ขวัญจากช่องแช่แข็งเลยค่ะเนี่ย ครับ เนี่ยก็เดี๋ยวปาดบักเขือเทศบักนาวลงค่ะ มะนาว ปาดมะเขือเทศลง ค่ะ เครื่องลงแล้วเรากะ โขลกให้มันเข้ากันก่อนนะจ๊ะ อืมแล้วค่อยใส่เส้นลงไปลืมไม่ได้น้ำตาล หวานหลายหวานหน่อย ผงนัวผงชูรสค่ะแล้วแต่ผู้มักค่ะบ่มักก็บ่ใส่ เป็นยั่ว เราก็ซีมน้ำมันก็ได้ อืมแซ่บเสด็จแล้วก็ใส่เส้นลงไปจ้า ใส่เส้นแล้วก็ยั่วค่ะอืมหอมมากขอบอก เรียบร้อยเราก็ใส่กุ้งลงไป ไหน ค่อยๆยั่ว แค่นี้ก็เรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ สุดยอด อืม เสิร์ฟได้ครับ จะเสิร์ฟเลย อืม น้ำลายไหลค่ะ ตำกุ้งเรา น่ากินมากค่ะ ยังมีเส้นบุกค่ะ เส้นบุกของแม่ขวัญ แล้วก็มี ตับลูกวัว มีส้มผักเกาหลีค่ะ กิมจิ มีผักเราแค่นี้จ้า แซ่บได้ น้ำลายใหญ่จ้ะ น้ำลายใหญ่ น้ำลายใหญ่ มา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 จ้า สีส้มตำ น่าแซ่บมาก มาค่ะ มากิน ตำกุ้งของเรา อย่างแซ่บ แซ่บมาก แซ่บมาก ขอบอกแซ่บมาก มาจ้ะมา กุ้งแม่ขวัญลวกอยู่ค่ะ หยอกน้อยหนึ่ง สุดยอด มาแซ่บๆ แซ่บมากแซ่บมาก นี่หมาอ่อนอัวหนึ่งโตครับ ไหนเรียว อย่าเฮ็ดนิสัยบ่ดีจั่งซั้นลูก ตาก็จะหยืดๆหน่อยนึงค่ะ ดึกแล้ว สี่ทุ่มครึ่ง มาแซ่บๆที่สี่ทุ่มครึ่งนี่ค่ะ แหน่เนาะ ย่อยมากย่อยมากมาจ้ะมามา ขาปูดอง หอม เผ็ดปะนี่ค่ะ หาแนวห้องน้ำมันรั่ว น้ำมันไหลลงมาทางพี่ สมดีค่ะ นี่ดอก เผ็ดค่ะ บาด ปากเริ่ม เผ็ดปากแหวะ ปากเริ่มเจอแล้ว เผ็ดเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวตอนบักพริกออก เผ็ดเผ็ดจ้า ขอโทษขออภัย เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว ปูดองกา ราคาอยู่ประมาณ กระปุกนะ ห้าสิบโคน ประมาณเกือบสองร้อยค่ะ เกือบสองร้อยบาท แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ดค่ะ มันเป็นกล้ามมัน อืม มันสิมีออกหวานหวานจักหน่อยแล้วก็ออกเค็มๆอันนี้หวานหวานแซ่บ ยำได้ อืม เผ็ดเผ็ด ใส่ส่วนมันจะได้สดกับน้ำจ้ะ ว่าแล้วกะ ขออภัยค่ะเผ็ดกันน้ำมูกไหล เผ็ดค่ะพี่น้อง อืม แซ่บมาก เยอะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะเผ็ดปาก ปากเวอร์แล้ว ปากเจอขึ้นมาแล้ว โอเคค่ะจังไดกะ ขอบคุณหลายๆจ้าสำบายดีสุผู้สุคนค่ะคลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีจ้า พนักงานขอเดี๋ยวหาหมูให้กินจ้ะ